Good morning. สวัสดีค่ะน้องดารา Are you ready? อ้าว Are you ready หรือยังคะ ไป ไป สวัสดีค่ะทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็เป็นทริปแม่ลูกอีกแล้ว วันนี้จะพาน้องดาหลาไปเดินป่ากันนะคะ เส้นทางศึกษาธรรมชาติที่หินช้างสีจังหวัดขอนแก่น แต่ตอนนี้ขอเติมพลังก่อนนะ
โอเค
อ๋อ ถือเองเลยเหรอคะ ฮัลโหล Hi มีชีสค่ะ แล้วก็มีครัวซอง อ่า อะไรนะ ผักขมอบชีสนะคะ แล้วก็ของมาม่ามีข้าวขาหมู ทริปนี้ไปกันสองแม่ลูกเหมือนเคย ก็จะแน่นๆรถหน่อย สัมภาระเพียบเลยนะคะ มีรองเท้าเปลี่ยนเนาะ รองเท้าแตะ รองเท้าผ้าใบ ก็ตอนนี้นั่งเบาะหลังนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวกินข้าวกันก่อน จากนั้นค่อยออกเดินทางกันนะ ชีสอันนี้น้องดาหลาชอบกินมากเลยนะคะ ไปจำราคาไม่ได้เนาะ น่าจะสักยี่สิบบาทปะ แบบเนี้ยเป็นแท่ง บางทีกินกับข้าวเหนียว บางทีกินเปล่าๆนะคะ ก็ให้เขากิน เอ่อ ไม่เกินวันละสองอ่ะ เพราะว่ามันมีแคลเซียมสูง <laughs> เดี๋ยวกินแล้วจะยืดเร็ว ควบคู่กับนมแม่นมกล่องด้วย เกิดไหม ยัมมี่ ตอนนี้คุณลูกกินเรียบร้อยแล้วนะคะ ถึงตาคุณแม่กินบ้าง ค่ะ This is Mama's.
Mama.
Hmm? Are you sure? ตอนนี้เราขับขึ้นมาถึงข้างบนแล้วนะคะ จากที่ด่านเก็บค่าผ่านทาง จ่ายตังไป ห้าสิบ บาทสำหรับผู้ใหญ่หนึ่งคน เด็กหนึ่งขวบไม่คิดนะคะ แล้วก็ ราคาอื่นๆเนี่ยเดี๋ยวปาจะขึ้นอัตราการเก็บค่าบริการไว้ให้เนาะ อ้าว เจ้าอ้วนตื่นพอดีเลย เดี๋ยวต้องขับขึ้นไปอีกหน่อยประมาณสัก ร้อยสองร้อยเมตรนะคะ ตรงนี้เป็นที่จอดรถ แล้วก็ถ้าเราจะเดินไปที่ผาพบรักก็คือต้องข้ามถนนไปเพื่อที่จะไปที่จุดชมวิว แต่ว่า ฝนมันปอยอ่ะ ก็เลยกะว่าจะขึ้นไปข้างบนก่อนแล้วยังไงขากลับ <laughs> ถ้ายังมีแรงอยู่ก็เดี๋ยวจะมาแวะผาพบรักให้ อ่า พาทุกคนไปเดินเนาะ ตื่นแล้วเหรอคะ ตื่นแล้วเหรอคะ ไป ไปไหมคะ ถึงด้านบนแล้วค่ะทุกคน แล้วฝนก็ตกพอดี ทำไงดีคะ ฝนตกลงมาพอดี อ่ะ เดี๋ยวตอนนี้เก็บสัมภาระก่อนละกันเนาะ อันนี้เป็นกระเป๋าผ้าอ้อมนะคะ เป็นกระเป๋าที่ใบใช้อยู่ปัจจุบัน ก็เดี๋ยวแยกของที่จำเป็นในการเดินป่า ที่เนี่ยเราเคยมาแล้วตอนที่ยังไม่มีลูก <laughs> เคยเดินแล้วรอบหนึ่งนะคะ น่าจะสักประมาณสองกิโลไม่แน่ใจนะ ประมาณนี้นะคะ เราก็จะเอาไปแค่ของใช้ที่จำเป็น อันดับหนึ่งเลยก็คือ ผ้าอ้อม แล้วก็มีทิชชู่เปียกนะคะ ร่ม พัดลม กระบอกน้ำลูก มีผลไม้ค่ะ สาลี่กับกล้วยหอมเผื่อหิว โอ้ย โอเค ได้เวลาเดินทางแล้วทุกคน อุ๊ย เมื่อกี้ลืมล็อกรถ <laughs> เห็นมีนักท่องเที่ยวเข้ามาหลายคนเลยนะคะ หลายคันที่เพิ่งเข้ามาแล้วก็ออกไปแล้วก็มี เมื่อกี้พี่เจ้าหน้าที่บอกว่าเส้นทางธรรมชาติเดินได้นะคะ เดินแล้วก็วนออกมาที่ ลานจอดรถ แต่ว่ายุงจะเยอะให้ระวังด้วย อ่ะ เมื่อกี้นึกว่าฝนหยุดแล้วนะ เก็บร่มไปแล้ว ฝนมาอีกแล้ว ว้าว ตรงนี้คือเขื่อนอุบลรัตน์นะคะทุกคน โหน้ำเยอะมาก โอ้ สวยจัง ว้าว <laughs> ไม่เหงาเลยค่ะ เดินป่าใครบอกเหงา เสียงพี่ตัดหญ้านี่ ลั่นป่าเลย แต่ไม่เป็นไรเนาะก็คือเข้าใจได้นะคะ เพราะว่าเขาก็ทำงาน อู้ ทุกคน มีตัวบุ้งค่ะ นี่หนึ่งตัว นี่สองตัว เอ่อเดี๋ยวเราต้องอ้อมนะ โอ้ยนี่เยอะเลยอะขนลุก เดี๋ยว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  ไปยังไงแล้วเนี่ย ชุบชุบชุบ ชุบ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  โอ้โห เยอะเลยนะคะ เอาไหม บุ้มบุ้ม ปุ้งปุ้งปุ้ง ใครชื่อน้องดารา ยกมือขึ้น I love you ค่ะ ชิบ นี่น่าจะเดินมาได้สัก สองร้อยเมตรเองนะคะ โอ้แต่อากาศข้างในอ่ะเย็นเพราะว่ามันอยู่ในป่าเนาะ ดีอ่ะ มีอะไรแบบนี้ เหมาะกับเด็กมากเลยนะคะ ที่วัยใช้พลัง สักสองสามขวบเนี่ย ไม่รู้ว่าจะพาลูกไปที่ไหน ถ้าเบื่อห้างเบื่อคาเฟ่แล้วก็ มาเดินกันได้ที่ เส้นทางศึกษาธรรมชาติหินช้างสีนะคะ มาเจอสะพานอีกแล้ว ฮุบ ไปไงเนี่ย โอเค โอ้ เห็นก้อนเบิ่มเลย ก้อนใหญ่มาก ว้าว ตอนนี้เรามาถึง ถึงไหนเนี่ย <laughs> อ่ามีผาเก็บตะวันนะคะ น้ำในโพรงหิน สองร้อยห้าสิบเมตร อันนี้น่าจะผาเก็บตะวัน ห้าสิบเมตร นี่ ใกล้ๆ แสดงว่าฝั่งนี้เป็นทิศตะวันตกแน่เลย ว้าว Oh my god This is so beautiful, baby. ว้าวว้าวว้าว Give me a hug. You want to give mama a hug? Run, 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 run. Run, my love. Water ไหมคะ No? You sure? อ่ะ Take it ค่ะ Okay. It's so windy. วันนี้อากาศเย็นอากาศดีมากนะ เพราะว่าไม่มีแดดเลยนะคะ มีฝนปล่อยๆ แล้วก็ <laughs> มีเมฆลมเย็นใช่ ส่วนเจ้าคนนี้นี่วิ่งสบายเลยค่ะ ยังไม่ไปถึงไหนจะกลับทางเก่าซะแล้ว Where are you going? Huh? Whoops. Are you okay? You need help? Stand up ค่ะ One, two. Okay, good job. You are so strong. <laughs>
แล้วอยากให้ แล้วจะของตัว เล่นใช่ไหม ก็คือผู้ชายใช่ไหม เป็นคนเดิน นี่คือที่เดิน
Okay.
เรือ พวกเขาเด็ก
ฝนมาอีกแล้ว สนุกสนาน My goodness. จริงๆเขาก็มีทางเดินแบบนี้นะคะ ที่เป็นทางกรวดเนาะ สามารถเดินตามเส้นทางได้ แต่ว่าเมื่อกี้เรามาทางแบบหินตะปุ่มตะป่ำ ทุกคน ถัดจากร้านเมื่อกี้นะคะ ตรงเนี้ยมาเห็นในรีวิวเขาบอกว่าอันเนี้ยเป็นหินแมวน้ำเว้ย เห็นปะ เหมือนไหมคะ หินแมวน้ำที่มอง อะไรก็ไม่รู้ มองตะวันปะ แล้วฉากหลังก็เป็นน้ำนะ โอ้ยสวยมาก The wheels on the bus go round and round and round and round.
Wow. Mama. Mama. Two, three. Two, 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 two,
โอ้ โอ้
Wow, wow,
ว้าว Wow.
wow, wow,
It's a big rock, like giant. โอ้ ทุกคนดู ว้าว
wow, wow.
ว้าวว้าว อันนี้เป็นสะพานที่เราเพิ่งเดินผ่านมา เมื่อกี้นะคะ ข้างบน โอ้โห มันสวยมากเลยทุกคน โอ้โห โอ้โห ฝนตกอีกละ ว้าว อ๋อ ตรงนี้เดินวนกลับมาที่ จุดชมวิวอีกรอบนะคะ นี่ตรงนี้ที่เป็นทาง กรวด ว้าว โอ้โห ทุกคน หินก้อนนี้มันใหญ่มาก ว้าว
Open.
ว้าว ทำไม so sweet <laughs> Down water ไหมคะ Water please ไหม Down อ่ะ Water some นะ นะไหม
Wow.
I
<laughs> พอพูด no เป็นนี่ก็ no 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 ทั้งวันทั้งคืนเลย
O
ฮะ Why you love to say no? ฝนโปรยลงมาตลอดทางที่เราเดินเลยนะคะ
M
ตอนนี้เรานั่งอยู่ตรงที่หินช้างสี เขาบอกว่า หินก้อนที่มันลักษณะโค้งๆแบบนี้นะคะ เป็นการที่เหมือนช้างเขาคันผิวอะแล้วเขาก็เอาผิวหนังเข้ามาสีตรงนี้เพื่อเกานะคะ แบบว่าตามเอวตามท้องตามขาอะไรเงี้ย เออ ก็เลยเรียกว่าเป็นหินช้างสี โอ้ เจอเห็ดด้วยค่ะ ยังไม่รู้เห็ดอะไรนะ แต่ว่ามีรังมดเต็มเลย มีมดทำรังอยู่ที่เห็ด ถึงแล้ว ตอนนี้เรามาถึงทางคอนกรีต เอ้ย ทางลาดยางแล้วนะคะ ที่จะตรงไปตรงลานจอดรถ ถนนดีเชีย เส้นนี้ไม่ได้อนุญาตให้รถผ่านนะคะ Would you like to have some papaya? Papaya?
M
<laughs> Papaya มา Would you like to have some apple? Apple? Would you like to have some banana? นะ <laughs> หมดแรงแล้วเนี่ย
Do Do
ถึงแล้วค่ะ คิดว่าน่าจะใช้เวลาไปประมาณชั่วโมงครึ่งนะคะ มีฝนหยุด เอ้ย มีฝนหยุดฝนตกสลับกัน
คนน้อยรอดแล้ว
โอเคค่ะ ขึ้นรถเรียบร้อย เดี๋ยวตอนนี้ก็จะกลับบ้านกัน ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะ ไว้เจอกับพวกเราสองแม่ลูกได้ใหม่นะคะ บ๊ายบาย Can you say bye bye?
Bye.
Kiss. เอาเดินไม่ถึงไหนสักทีเดินไปแล้วก็จะกลับ วิธีที่ง่ายที่สุดก็คือ <laughs> up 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 อย่างเดียวเลยคนเนี้ย เหมือนจะชอบเที่ยวนะ แต่ไม่ชอบเดินเลย ยังไงเนี่ยคนเนี้ยฮะ กลับบ้านกันจริงๆแล้วนะทุกคน ไว้เจอกับพวกเราคลิปหน้านะคะ จ้าละ บ๊ายบาย